ในปากวิท
เออว่ะ รอด
ตันทีมป่ะ
เอา
Ban a hero.
ยังไงดียังไงดียังไงดี
บอกมาเลย
ครับสวัสดีครับนี่คือรายการ 27Cc ช่วงฮาของเกมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญขั้นใหม่นะครับซึ่งเล่นถูกใจกับพวกเรามากแนะนำตัวหน่อยครับ
เดี๋ยวครับผมชื่อหนุ่ม
อ่าครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋ออายุยี่สิบสองครับ
เดี๋ยว
ยี่สิบสองเหรอ
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยมองเลยมองเดโว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ซีเรียส
ตัวตันตัวแรก
อันหมูอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ตรงนั้นแผลไม่ได้เอาป้อมเลย
Hammerstorm.
จะเอาใช่ไหมครับ
กูไม่ได้กูไม่ได้เอาป้อมเลย
งานนี้มีตายหมู่
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยต่อมันไม่ยินแล้ว แต่ไม่ยินเสียงเกมอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
งานนี้
คุยเสียงดัง
ไอ้ฝั่งนู้นก็
เฮ้ยได้แล้วยินแล้วเว้ย
งานนี้จัด
โอเคโอเค เบายังเบายัง
ใส่ skill ยับ
เฮ้ยปิดไมค์ช้า
เป็นทีมบอสนะเว้ยเดโวดึงเดโวดึงใครไปกั้นไม่ให้กลับนะ
เอางั้น
ฮัลโหล
เดโวดึงใคร
ฮัลโหล
ต่อให้ก่อนต่อ
ฮัลโหล
ไอ้หนุ่มเสียงน่ารำคาญ
ต่อให้ก่อนเมื่อกี้
มาก
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ปากเลยนะ
ฮัลโหล ไอตอมออกหวานไหมเนี่ย
ต่อแววแล้วเนี่ยต่อ
ข้อความนี้ ความพยายามแม่ง
ฮัลโหล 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 มีใครได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยินเว้ย
อยากได้เอาเลยมา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำตัวน่ารำคาญได้ปะวะไอ้หนุ่มเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยมอสมันพูดว่าอะไรวะ
รี่ป่ะ
ควรจะพอ
มันถืออะไรวะกูนึกว่ามันถือความยักษ์
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ๋อกีตาร์ เอาดิ โอ้
เฮ้ย
อ๋อให้ขาเกน
ประวานนะ
นี่
เนี่ย
คู่คู่
แหละ
ไอ้
เหี้ยโดนแม่ง เอามึงรับต่อกูเห็นเดินมา เดินมาจากไหนกูคิดว่ารับหนึ่ง
ดึงกันเอง
ดึงไม่โดน
เพื่อนมาบังมาบัง
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ขยันไม่เป็นไรหรอก
ฮัลโหล
มีตัวฮิวด้วยที่สบายเลยนะ ไปเด้กูตั้งขวางทางให้มา
เมมอนพูดว่าอะไรนะต่อ
พวกมึงซีเรียสกันป่ะ
มึงบอกให้กูด้วย
ลิงลิงลิงให้มันดึง
นี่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 
นี่
ตายซับฟิน
แข่งกันรับบัลลับบัลลับ
ครับเฟิร์สครับเฟิร์สครับเอาไปเลยครับเฟิร์สครับ
ใครเฟิร์สวะ
ไอ้อมรา
ไอ้ไอ้สองเนี่ย
ระวัง
ทั้งคู่
Here
I go.
เดโวอยู่ไหนวะ
เออ
เข้าปะทะ
มานาหมดไงมานาหมดเดโวหายครับมานาหมดครับดึงไม่โดน
ได้ทีเดียว
Here I go.
โอ้ผมนี่รอตันล้านเลยอ่ะ
มีคุณนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วอย่าไปช่วยมัน
เว้ย
มาทางมาทางมัน
Here I go.
จำไม่ได้
เอาเป็นกูกูเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ็ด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 
เก็บไม่ได้
มันลาตันว่าว
ลิทิปไว้มานะ
I got this.
แซปโตรี่กูอยู่ไหน
ชอบให้พวกกูตื่นเต้นตลอดเวลานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาคอร้านบวกกันเลยนะคอร้านบวกกันเลยนะ บอกกันนะ
สต็อป
มาไม่มีว่ะ
มันรอล้า
อ้าวไม่สต็อป โอ้งั้นจบแล้วสกงสกิลก็ไม่
มึงตันโน่มึงตันก็จบเลย
จบ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ไม่แค่
เฮ้ยโชคดี
เฮ้ยลากคอนคนคน
โจมตี
เนี่ยได้หมดเลยเนี่ยเฮ้ยฮิวเลือดให้หน่อยดิเพื่อน
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูเร็วว่าถ้าสองตาย
I told you! Double tap!
ช่วยเขาหน่อย
ซัพพอร์ตสแมกดาว
ต่อวิ่งมาจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกี่ยวดักเกี่ยวดักเกี่ยวดักเอ้ย ช่วย
ก็ตัวนี้
ดีลังดีลังดีลังจริง
โชคดีเพื่อน ทีเดียวทีเดียวไม่ได้
โน่
บายบาย
ยืนมอบยืนมอบ
มันวิ่งเข้ามาหาแล้วไม่ยึดไรบุ
Bouncy, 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 bouncy up and bouncy down.
พร้อมลางเลยก็ได้นะ
Frogs make me so happy.
คนละห้องเลยสัส
Here I go. ดูเป็นเสียงแม่งเลย
ไม่เอาแล้วกูไม่ได้คิวกูรอรัดดีกว่า บอกเลย stop ก่อนเลยอันดับแรกจริง
ไปแล้วครับ
stop แล้ว stop แล้ว
อาลา
เหี้ยเหี้ยทำร้านร้าน
ก็มึงบอกให้มึงเฮ้ยไม่ใช่ความผิดกูนะเว้ย ก็เพื่อนมันบอกไว้ว่าเออใครไปอย่าให้มันกลับ
เออใช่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 
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ใครไปวะ
วันนี้มันพูดว่าอะไรนะ
กูบอกว่าใครโดนดึงกันแม่เพื่อนกลับเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันทะลุมันทะลุ มันทะลุอ่ะมันทะลุ ทำไมมันทะลุอ่ะ
กูว่ากูได้อีโมโทเนี่ย
เจอตันแบบนี้ก็เซ็งไงเหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่ถึงไม่ถึง
Stop! Stop! Stop!
นี่ไปมอสร้านไปมอสร้านแน่นอน
นี่ไง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อันติกูไม่อัพแล้ว
stop ดิ
โจมตี
ขาเก้นโชว์เหนือมาดิ
ไปแล้ว
มันตี
นี่เออ หน้าตัด โอ้ยเหี้ย ตีที่นมหมด
Double tap.
วิ่งไฟลนตูดไปเรื่อย
Hot streak. Triple kill.
ลบลบลบ
บีมอยกันแม่คนอื่น
เอาตามก็โดนดิ เออกูบินกูบินกูบินไอ้ มึงช่วยกูหน่อย ไอ้เหี้ยมันจะรู้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต่อ
อ้าวไม่ได้ เดี๋ยว
หรือแม่ลืมไปตัวเล็กตัวเดียว
stop
นี่แหละ
ไปเว้ย
โอ้โหนึกว่าจะกลับสลับสลับ
เฮ้ย แม่ตอนแรกกูก็หวังงั้นแหละแต่มึงวิ่งมาก่อน กูก็หวังงั้นแหละ อำมาลาตอนเงียบกิ๊บเลย Stop! แอด แอด
โอ้ยตายตาย โอ้โห
เอ้าเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
โอ้ยำ
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง รอกูแป๊บนึง
รอกี่ชาติเนี่ย
ลา ลาเว้ย หัวยุบเลยสัตว์ เอาดิ ไม่ตันเลยไอ้
แล้วแล้ว มันไม่ให้เดินด้วย
เอาโลกโลกกันใหญ่เลยเอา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 
ช่วยด้วย เอโจลาก่อนลาก่อนทุกคน แล้วกูแล้วกูเปิดสี่ครั้งปืนไม่ได้ตี
ขาเข็นแม่ง
โอ้ยนะ
มันจ้องมึงนานแล้ว
รอบ
มันจ้องมึงนานแล้วกูเห็น ไปกูว่าเกมนี้ได้อยู่วะ
ขนาดนี้เหี้ยเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยลากูโดนตลอดเลยเฮ้ยไม่ใช่
กูอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เอ้ยลาโซดี้
ขาเค้นสเต็ปมันดีว่ะ
เป็นเฟี้ยวอ่ะ
ที่อะไรเฟียว
กาเคน
เฮ้ยโยนกูดิเอ้ยไม่ใช่ไม่มีเพลง
คนละเกมนะครับคนละเกมนะครับ
สตาร์ โชคดีเพื่อน
ไอ้เหี้ย กูโดนกูโดนกู
ตามดิเพื่อน
โจมตี
มันเอาแล้วน่ะมันแล้วน่ะใส่ skill ดิเพื่อน มันเอาแล้วน่ะ ไอ้ไม่ถึง ขาเค้นมันเล่นเป็นว่ะ
อย่าไปกลัวบอส
ไม่หรอกขนาดมาแทบทุกคนหนามาแทบทุกคนเลย
เนี่ยถ้ามัน
โอ้โห
เฮ้ยควายควาย
ตบกู
ถ้ามีไอ้นี่สักหน่อยน่าจะมัน
โอ้ยเหี้ย โหลดทุกอย่าง
คือลา ลา ลากูเป็นอะไร กูเป็นอะไร
โจมตี
ลางปลอมไม่ห้ามร้านเลย ถ้าไปมอนมีบิงนะ
มึงให้กูฆ่าดิ ไม่ไม่ใช่ให้กูแต่คอยช่วยไอ้เหี้ย มีแต่ฆ่าเดียวมีแต่ช่วยอย่างเดียวเลย โอ้ มึงก็ห่วงคลิปกับกูอีก ออนเวอร์ เอายังไงเฮ้ยแน่สเต็ป
ไอ้เหี้ยแม่งเลยวิ่งแล้วอ่ะ
อืม มันฆ่ามันอยู่ในช็อตทุกช็อตอะไรอ่ะ
ระวัง
โชคดี
เอาเฮ้ย
โอ้ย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 โดนดูดูดู
อืม อาเคนแม่ง
โอ้ย
อาเคนแม่ง กูได้บิงแล้วกูได้ เอาไว้เอา
กำลังประดักสู้
บินมันติดปีตลอดเลย
ไม่ชอบอะไร อะไร
ไปอีกหนึ่ง ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเหี้ย
ระวังสายฟ้าด้วยนะคะ
ไอ้โคตรอีกแล้ว
โจมตี
ระวังสายฟ้าด้วยนะคะ
สายฟ้าอะไรวะ
สายฟ้าจากข้ามากายขาดจากโจโกะ
เอาอีกแกโคเด็ก โคเด็กอีกแก กูเซ็งก็หาย
ไป
เราพร้อมเราไม่คิดว่ารักจริง วีแม่งวีแม่ง
เออ
ยี่คลิปโอ้โห
อืม
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยติดคลิปติดคลิป ไอ้เหี้ย
นี่บ้าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยติดคลิปตัวเอง
มันยกอุ้ย
แข็งมา เหี้ยแข็งเล่นโง่
ศัตรูหายไป
ขอ นี่
ไม่คุยกันเลยว่ะ
ขอขอทุบทิ้งขอทุบทิ้ง
แข็งมันเล่นโง่ มันติดอะเฮ้ย กูเหยียบหัวได้เฉยเลย ไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงรอโคเด็กกูก่อน
โอ้โห พี่มอนแม่งโคเด็กเลยโคเด็กเลย
เอามั่ง เอามั่ง
มันไม่พ้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวเราก่อน
เหมือนเมื่อกี้แหละ
เอาด้วยก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมาแล้วนะ น่า
น่าโชน มึงก็ยังโดนอยู่ดีแหละวะ
<laughs> มันน่าจะแบบอะไรวะจะโดนท่าหนึ่งกูมันท่าสองหาเพื่อน
พอเวลาพวกมึงใจดีมึงก็ออกรีมานากันสี่ห้าตัว
ไม่ไม่ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเลยเลยเลย
ไอ้ยมันฆ่าเนาะ ไอ้จวย
ไอ้เหี้ยเราดิใช้ใช้ใช้ของของเป็นพยานพยาน
ไม่ใช่ของกูโอ้โคตรโชคดีเลยเฮีย ไม่ใช่ของกูโชคดี
เปิดดีไอ้เหี้ยดู
เอาเว้ย เอาเว้ยก่อนลาก่อน
ซื้อแล้ว
โอ้โห ติ
เด็กๆไปน้อง
โอ้โห
โชคดี เฮ้ยมันลากพวกไป
บ้านี่บ้าหรือเปล่า
เออ
อติสวยเจอ
อะไรวะเนี่ย
แม่งดันออกไอ้สัตว์เลย
เอามาลาครับไปไงเอ่ย
ปากหวานหน่อยดิปากหวานหน่อยดิ
โอ้เหนืออีกไอ้สัตว์ ทำเป็นอยู่
อ่ะเป็นอยู่ไม่รู้ว่ามีโคเด็ก
บิงมาลาคิดหมด
แอสซิสิบสามแล้วค่ะ
มึงมาดูแอติกูไหมแอติ
คิวหนึ่งเองโอ้โห
งงหญิงไม่แชร์นกใครวะ
คิวหนึ่ง
Don't everyone thank me at once.
เฮ้ยเฮียกดไม่ไป
เออ
ขาเช่นโดนแล้วมึง
เราอีกเราคิวหนึ่ง
โดนแล้วมึง โดนแล้วมึงตีมันหน่อย นี่ไงมึงไม่ตีมันนะ
สิบสาม
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
บิงมันเลยยังทำ
ตัวยิงตัวยิงแม่งเยอะว่ะ
ใช่ซับมันเยอะดี ชอบ เดลฟินดิดูฟินดิ
Hellboy have destroyed Illusion Tower.
แม่งมีคาเค้นเลยครับ
มันจะหอมฉุย
มึงตีแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยแสงมึง
อะไรอะคะ
เร็วเหนือแสง
So happy. Raggy
ไปที่ไปที่ไปที่
Bouncy bouncy. Feel the grip. Hey!
พี่บอกตรง
โอ้ตาย
ไม่ค่อย
Bouncy bouncy.
ใช้แผ่นใช้แผ่นนะป้อมเลยเดิมเดิม
I told you.
I'm sorry. I didn't mean to completely own
วิ่งมาเพื่อนวิ่งมาวิ่งมาเพื่อนวิ่งมาเว้ย ไม่เอาดิ ไม่ได้ให้ตายให้มา
Bouncy, bouncy up and bouncy down.
เออมึงซื้อนกมึงไม่แชร์นกอ่ะเนี่ยงกเองแม่งซื้อคนละตัวเลย
โอ้ยเฮียดันขึ้นมาขอบใจเว้ย นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง
เฮ้ยไปแล้ว ไอ้เหี้ยไม่จะเลย
เชี่ย
อ๋อโดนแดก
มาเลย
แข็งแข็งแข็ง
ตีไกลตัวตีไกลมันสองสามตัว
ลิงไปโดนอะไรตีมาวะเนี่ย
อันนี้ก็โหดเหลือเกิน
ทีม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 มาตีกัน เราดีเราดี
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
ไม่อยากลงลงไปแล้วตายไม่อยากลง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นเด็กๆไปน้อง
เอาต้องไปลงดิ
ตอนนี้ต้องคอนครับ
ไม่เอาไม่เอาคอนทำไมไม่ระดับกูไม่มีคอน
ทำไมมันมีเยอะจังวะ
คนละตัว
โอ้ยเหี้ยไม่ทันอ่ะ
ก็คนละตัว
ยอ
ไปหา นกใคร
นกกูเอง
ขาเข้มนั่งถึงบรรลัยเลยเหี้ย
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้นะไอ้งามไส้ เด็กๆไปน้อง
ฟินมันตีฟรี ไม่อยากลงแล้ว ถ้ากูลงไป ถ้ากูลงไปไม่มีใครกันป้อมนะเว้ย โคตร
มีอีกไหมไอ้งามไส้นี่บ้าหรือเปล่าฮะโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังรู้
กลับแล้ว
ไม่ยิงกระตุก
เยอะเยอะเยอะ นกนี่บินเต็มฟ้า
มึงอีกแล้วเหรอ
กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอ
Have destroyed Ancient Tower.
นกนี่บินเต็มฟ้าเลย โดนก็โดนไปดิ เอามันดิมึงเอามันดิมึงเอามันดิ
ไอ้นกกู
แม่งขาเคนแม่งถึงบันไลถึงกว่าเดโวอีกกูว่า
ที่แม่งยิงยก
ไอ้กูจะไปแล้วเว้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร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 
ไอ้เหี้ยมันรักษาไว้ไม่ได้
ไม่ตี
ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งเขาโดนดึงบ่อยๆ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
อะไรแหละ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 
ป้อมยัง
เฮ้ยฟินฟินฟิน
แหละแหละ
ก็ได้ผลแล้ว
Stop!
เออว่าแต่ฟินมันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย กูตายคาป้อมเลยเหรอวะ
Here I go.
เมื่อกี้มันเดินขึ้น
เก่งจริงมึงขึ้นมา
Feel the grip.
มันตีมันตี
มึงบอกมัน
เอาวะใครวะ มาทำไม
บอกมันขึ้นมาเอาอีกแล้ว
มีอีกไหมงามไส้
ปืนแม่ง damage แม่งโหด
Bouncy up and bouncy down. Here I go.
ไม่น่าตันมันเลย
Bouncy, bouncy.
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เฉยเลย
โอ้เอาไม่เข้าแล้วอ่ะตันแฮมเมอร์ยังไม่เข้าอ่ะ
อ๋อมันมีวาน ไม่เอาเลยป้อมป้อม
โอ้โห
ไม่งามไส้
โอ้
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังรู้
Can do. You bet.
โอ้โหเฮ้ย
มันตีพ่อกูก็ตีเล่นไปแล้วไอ้ควย
เฮ้ยมึงให้กูลง
โอ้โหวางอย่างนี้เลยเหรอ
กูไม่กล้า
อะไร
Bouncy up, bouncy down.
เฮ้ย
Can do.
support เขาจากลา
เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้ได้ได้ว่ะเฮ้ยติดต้ากันติดต้า
สู้ดิสู้ดิ
สู้ต่อไป
สู้ดิ
ทีม
ไปเลยป้อมแม่งดีกว่าปะ
จ่ายแค่จ่าย
เฮ้ยไม่ต้องต้องมาดูไปคนเดียวเลย
เนี่ยกูไปด้วย
ให้เดินแค่แค่แค่เดินก่อน บวงมา
Oh, I like
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้
ไม่ขนามือพี่เลย ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โอ้โห
Who's on top now?
โอ้ไม่เข้าอ่ะคิดดูดิไม่เข้า
กูตีคาเคนไม่ได้เลย
ไม่เข้าไม่เข้ามันไปปะ
ฟินแม็กเอ็นแล้ว
Frogs make me so happy. Ten thousand frog attack style!
มามา
มึงดูดิขนาดกูตี
แล้ว
Feel the grip.
โอ้เล่นเรวานอร์แม่งแม่งฉายาที่เหลือสูงสุดแม่งใช่เดี๋ยววะ
Who's on top now?
สวัสดีเพื่อน
ดีๆเพื่อน
So happy.
เนี่ย
Hey, have you seen Hollywood?
โอ้ยให้มันดึง
มึงดูขนาดตัน
โอ้ยให้มันดึงกู
ตันยังไม่เข้าอ่ะ
Bouncy, bouncy. You bet.
โอ้ดูความตามมัน
Can do.
ก็ไปนั่นวะนะ จะตุลี่มึง โอ้โห
รับมึงหวานละตรงนี้ เฮ้ยโหลดโหลดโหลด บายบาย
ดูดู
โอ้
บันทึกด้วย Hellboy บนระหว่างกลางเลย
หน่อย ชวนหน่อย
ก็จบกันด้วยก็ดีนะครับ